สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันเข่า ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดนานๆกดเยอะๆนะคะ ดิฉันจะพาไปดูคลิปคลิปหนึ่ง ซึ่งต้องตั้งสติกันดีๆนะคะ เพราะว่าในคลิปเนี่ยมันดูเหมือนมีความงมงาย มันเหมือนมีเวทมนต์มีผีสางอะไรบางอย่าง ที่จะทำให้เราต้องขนลุก ไปดูกันก่อนค่ะ
ฮอดบ่นานผู้ท่านถึงที่จุดหมาย23เวลาบอกถึง6 ทุ่มเช้ามันหุ่มตุ้มกันน้องที่18มิยอนี่6 5นั้นพอสอ โอ้หนอไม่ต้องเศร้าโศกพ่อจะให้โชคทำดีต่อไป สัพพทุกข์สัพพโศกโรคภัยเสนียดจันไรให้หายไปเลย จิตเคยมีแค้นเครื่องขุนให้ใจว้าวุ่นจิตห่วงบ่วงมารรักโลภโกรธหลงสงสารให้อันตรธานมาลายหายไป การให้ใดๆในโลก อย่าทนทุกข์โศกต้องให้อภัยทาน ชาดกก็เคยกล่าวขานเรื่องเล่าตำนานองค์พระเวสสันดรอวยพรลูกหลานผู้กล้าอัญเชิญปู่มาประทับจำปาดง ขอเจ้าได้พลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลงคลอน โอ้ยน้อใจฟังเอาคนไทยเฮาน้องพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวะเข้าป่าน้ำสินข้อห้ามตามอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสนอย่างวนเวียนอ้อมซ้อมเอาไว้ลูกหลานของปู่องค์สัมมาเพิ่นหูยังเทศสั่งสอน ทุกอย่างหอนลำบากปานใดให้มีศีลในใจชุ่มเย็นเรื่อยๆเอาอาเอ้ยให้ทำบุญสังกาสังขารเฮานั่นนอบ่จริงแท้อีหลีจากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้าย แห่งแดนนอกสุดท้ายเออ สิบนิ้ววันทาลูกขอขมาต่อหน้าองค์ปู่พ่อปาริจิตอุ้มชูให้เฟื่องฟูสมปรารถนา พรใดว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา ท่านช่วยบันดาลเถิดนาวันนี้ลูกมา กราบไหว้ ขอพร โอ้ยน้อ ละท่านผู้ฟังเอ้ย
ค่ะคลิปนี้นี่มาจากของช่องค่อยบอกเจ้าแล้วนะคะซึ่งหลังจากที่ นั่งทำคลิปนั่งดูคลิปคนอื่นแล้วก็โดนเยาะเย้ยถักถางว่าไปดงดอกไม่ได้หรือยังไงเขาก็ทำคลิปหนึ่งขึ้นมาว่าเดี๋ยวจะพาลูกสาวไปลำจะพาครอบครัวไปดงดอกซึ่งเราเห็นกันชัดๆนะคะว่าปกติเนี่ยไอเนี่ย เวลาที่มันจะไปดงดอกเดี๋ยวนี้มันจะต้องเอาลูกมาอ้าง อุ้มเด็กไปอุ้มลูกไปลากลูกจูงเมียไปเพื่อที่จะให้คนทางนั้นเขาต้องสงสารสมเพชเวทนามันก็ต้องยอมรับมันนะคะแต่ไปถึงดงดอกแล้วเนี่ยเราจะไม่เห็นภาพเลยว่าจะได้คุยได้อะไรสนิทสนมกับไอ้พวยอะไรยังไงเราไม่เห็นนะคะเขาไปถึงเขาก็ถ่ายคลิปนี้ออกมาว่ามีนางรำแปลกๆมาลำอยู่หน้าปาริจิตซึ่งตอนรำเนี่ยคนที่รำจริงๆนางรำที่ได้รับการจ้างให้รำแก้บนจริงๆก็จะมีน้องมุกกับ ลูกคนเล็กของจำเลยสองผัวเมียนะคะ แต่ปรากฏว่ามีผู้หญิงสองคนมาร่วมรำด้วยแล้วแบบว่าคือก็รำไปตามภาษาของเขาแต่ให้ดูหน้าตาให้ดีดูท่าทางการรำมันมีลักษณะเหมือนพวกรำผีฟ้าคือรำแล้วมีองค์มาลงมีอะไรมาสิงดิฉันมองว่านั่นเป็นการจัดสร้างจัดตั้ง เพื่อให้คนเชื่อว่าปาริจิตเนี่ย มีองค์มีเทพมีอะไรพอรำใครมารำแล้วเนี่ยเหมือนกับมีองค์ลงอะไรทำนองนี้ค่ะมันเป็นลักษณะเหมือนว่าเราไปบ้านหมอผีหรือพวกทำพิธีอะไรเกี่ยวกับไสยศาสตร์ มันจะเป็นลักษณะนี้จริงๆค่ะดูหน้าตาเขารำเหมือนกับว่าไม่ได้เป็นตัวของตัวเองเหมือนกับว่ามีผีฟ้ามีอะไรมา สิงอยู่ในร่างของเขา ดิฉันให้ดูยาวๆเพื่อที่จะบอกว่าการที่ ไอ้ นาทีเนี่ยมันไปพยายามเจาะตรงนี้พยายามพูดว่ามีนางรำแปลกๆเป็นนางรำที่เขาจ้างมาหรือเปล่าเป็นคนที่เขาจ้างมาหรือเปล่าเพื่อที่จะทำให้เห็นว่าตรงนั้นมันขลังจริงๆใครมาลำแล้วจะมีองค์ลงอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะคะมันเป็นการมุ่งเน้นความงมงาย คนที่ เชื่อว่าอุ้ยไอ้นี่มันเป็นพญานาคมันเป็นอะไรที่มันเป็นของขลังเป็นศักดิ์สิทธิ์แล้วก็จะเห็นว่าโอ้โหเห็นไหมเนี่ยลำแล้วองค์มาลง คือนางลำอีพวกยวบยวบในนาดงดอกนั่นเห็นลำกันไม่รู้กี่รอบก็ไม่เคยเห็นมีตัวไหนมาลงสักตัวนะคะ แต่อยู่ไม่อยู่จะมีนางลำจากไหนก็ไม่รู้ แต่งตัวมาถึงมาลำและทำท่าเหมือนโดนผีสิง แปลกไหมคะ พวกเขาคงไม่รู้ว่าการที่จะพยายามเน้นว่าในนานั้นมีมนต์ดำมีผีสิงมีอาถรรพ์มีเหี้ยมีหาอะไรเนี่ยมันจะไปเข้าแก๊ปที่ว่าชัยพลก่อเหตุเพราะความเชื่อในไสยศาสตร์เชื่อในความงมงายแล้วเชื่อว่า ถ้าได้ทำเรื่องนี้แล้วตัวเองจะร่ำรวยขึ้นมาและผลที่เห็นก็คือว่ามันร่ำรวยจริงค่ะ มันจะยิ่งไปเน้นในข้อกล่าวหาของคดีหลักว่า จำเลยเป็นคนงมงายเชื่อในไสยศาสตร์และเชื่อว่าถ้าได้ก่อเหตุแล้ว ตัวเองจะมีโชคมีลาภตัวเองจะได้บุญบารมี ไปขโมยบุญบารมีของเด็กมาเพื่อให้ตัวเองร่ำรวย ตอนนี้ร่ำรวยแล้วจริงๆค่ะจากคนขายปิ้งไก่คนกรีดยางคนรับจ้างทำนาไม่มีฝาบ้านตอนนี้มีแล้วทุกอย่างกลายเป็นเจ้าของนากลายเป็นเจ้าของที่ดินกลายเป็น อะไรที่มันร่ำรวยแล้วก็เป็นคน ที่ทุกคนจะต้องมาสู่ฮกยกให้ มันยิ่งเน้นว่าข้อกล่าวหาของตำรวจเป็นจริง คนพวกนี้คงไม่ได้นึกหรอกว่าการพยายามเน้นว่าในนานั้นไอ้จิตหงุดหงูตรงนั้นมันขลังยังไงมันยิ่งทำให้ชัยพล ตกที่นั่งลำบากในคดีหลัก แต่เราอาจคิดได้อีกมุมหนึ่งนะคะ เราอาจคิดได้ว่าจริงๆนายนาทีใจบุญเนี่ยรู้อยู่แล้ว ว่ายิ่งนำเสนอว่ามีความงมงายในนานั้นจะยิ่งทำให้ชัยพล ตกที่นั่งลำบาก แต่เขาไม่สนใจอะไรหรอกค่ะสิ่งที่เขาสนใจคือยอดวิว สิ่งที่เขาสนใจคือคอนเทนต์เพราะตอนนี้เขาต้องทำมาหาเลี้ยงชีพ รายได้เดียวที่เข้าครอบครัวของ นายนาทีใจบุญคือการทำคอนเทนต์ใน YouTube เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นชัยพลจะ ลำบากยังไง นาทีใจบุญไม่สนใจกูทำคอนเทนต์ของกูแบบเดียวกับนายเจ้าปู่ ที่ยังพยายามออกมา ชี้ให้เห็นว่าทนายตั้มเรียกเงินจริงๆทนายตั้มโกงเงินทนายตั้มอย่างนู้นอย่างนี้โดยที่ไม่ได้มองว่าไอ้พวยพยายามออกมาพูดว่า ไม่ได้ใส่ร้ายทนายตั้มทนายตั้มไม่ได้ทำทนายตั้มไม่ได้เรียกเงิน มันจะขัดกันเห็นไหมคะ มันอาจจะมองได้ว่าคนพวกนี้จริงๆแล้ว เขาเห็นแก่ผลประโยชน์เท่านั้นไม่ได้เห็นแก่ ไอ้พวยเลยแม้แต่น้อยมึงจะติดคุกมึงจะโดนคดีเรื่องของมึงแต่ตอนนี้กูต้องทำคอนเทนต์ตอนนี้กูยังตักตวงได้กูต้องทำต่อไปในภายภาคหน้าเป็นผลดีหรือผลร้ายต่อมึงเป็นเรื่องของมึงไม่ใช่เรื่องของกู ทำคอนเทนต์แบบนี้เป็นผลดีกับกูเพราะกูได้ตังค์มึงจะเดือดร้อนยังไงเรื่องของมึง